สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัสกูสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระสวรรค์เนาะพี่น้องวันนี้เฮาก็สิพาไปถังไข่มดแดงหรือว่าไปสูบไข่มดแดงเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เพราะว่า <laughs> มันบ่ค่อยมีหังมันไปได้พี่น้องวันนี้เฮาก็อยู่ไห่อยู่นาเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หรือบ่เนาะเพื่อสิหาเลาะเอาแม่มแถวเทียงแล้วก็บริเวณเขตขอบเขตแถวนาค่ะนี่แหละไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้อง ไปกันเลยบัดนี้ ตอนนี้เขาก็จะพาหลอกไป เลยนะพี่น้อง ถ้ามีทางมันต้องสูงโทษแถวนี้ค่ะ จริงๆทางน้อยๆมันก็มีไข่เบงแล้วแต่ว่าเขาสูบไว้ แดดก็แดด แล้วไปเบิ่งข้างหน้าก่อน เอาไปเบิ่งทางโน้นหน่อย ได้พวกอะไรหรอ ค่อยแห่เจ้าแห่ เจ้าแค่สักแค่นี้แล้วมันหมักอยู่ แถวนั้นแถวนั้น โอ้โอ้โอ้ ไม่ฮักลงงามอยู่ดอก เขาก็ได้ไข่หมุดอ่อน น้อยเจ้า น้ำปุ๊กและไข่ก็ได้ ต้นกุ้งก็ได้ ต้นกุ้งก้อย มันได้บอนหวาน ปลูกเขาก็ได้ชำนี่ ปีหนึ่งได้ชำนี่ เขากำลังมีกกน้อยๆกกยังบ่ใหญ่ หลังจากไปสู่ไข่มดแดงกับบ่ได้ไข่มดแดงพี่น้อง มาแคะแมงกองเหยื่อต่ออีก
เออขัวกินแช่แล้ว
ขัวกิน
สบายดีเด้อพี่น้อง
โตมันจะเป็นโตประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่เอาไปขัวกินเป็นแมลง นี่บ่แมงกองเหยื่อ
แม่น
บ่เคยกินจักเสือนี่บอกเล่าว่าแซ่บมันเห็นปะ
โอ้เขาเคยกินตอนนี้เคยกิน
ในข้างนองเขานี่แหละเนาะ หาหางแดงกับมันอึด นี่ละวะโตมันเป็นปุ่มๆอยู่นี่ละวะ
เออนี่
เอ๊ะ นี่พี่น้องมันจะอยู่เป็นปุ่มๆนะนี่เนาะ ด้วงไหม
เพราะว่าแรกๆเป็นด้วงเลย
เออแล้วก็เป็นโตเนาะ
นี่ก็เป็นโต โตมีตรงนี้นี่อ๋อ
จิ้มเอาพี่น้อง
นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้แม่งไข่มันโบลวงลง
บ่ โตป้าตกหลาย
กำลังได้สี่ห้าโตโอ้แค่เอาเต็มบดต้นอยู่ ได้อยู่ดอกขวนะ
ชุมเจ้าเคยกินบ่
บอกเคยกินแต่เถื่อ หมดไปยังได้
เคยกินได้ฝ่าย
ไปได้นี่เราไม่ก็เหงื่อเนาะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะครบมือคอย ไรโอ้ยไปกำหนึ่งเลยพี่น้อง
เอาใส่นะไว้ที่
บรรยากาศก็ได้แดดมัน
โอ้ย
ระวังมันถึกหัวมัน
ดวงไหมเด้ โอ้คอขาดเลย
มันห้องแอนแอนแอน
นี่ ใครได้เคยกินพี่น้องเห็นมา
นี่ไพ่ไหนที่เคยกินพี่น้องเลย โอ้ชับบัวมันได้ ช่วงในบ้านเขามีแต่งานดองงานแต่งเนาะพี่น้อง
บ่มีคนเงินที่ซอยก็เจ้า
<laughs> มีคนเงินผูกแขนใส่ดองก็เจ้า ลายคักอะไร เดือนสี่เนาะ เดือนสี่แล้วงานดองงานแต่งลายอยู่ลาวเขา ก็สิมันอยู่โตไม่โตต้น
มัน
บรรยากาศ
มี อันนี้รุ่นน้อยนี่ค่ะ มันมีรุ่นใหญ่ก็มี
อะไร รุ่นใหญ่กว่านี้เนาะ
อยู่ในต้นงิ้วเหรอเด้
บรรยากาศ งัวกัน เล่มไป แถวนี้แหละ ไม่หอนหางแมวแดงกันเด็พี่น้อง ได้เจาะอยู่ว่าโก้ย สิรอดบ่เนาะ มันจะอยู่ตามต้นไม้ตาย
เป็นว่ามีปลาแล้ว เป็นอย่างแรดน้ำนะ
งัวเถิก ช่วงหันแม่คายไปตัวหนึ่งเนาะพี่น้องคายชิมัน ต่อเติมเทียงนี่แหละให้มันยึดลมนี่แหละเนาะ โตน้อยก็นี่แหละ อันนี้โตใหญ่ยึดตัวนี้งัวเถิกเพิ่น ขายไป บ่แพงดอกโต7,000เพิ่นขาย มันหิวมันก็ลงกินน้ำ ขน้ำบกมันแล้วแล้วนี่ ผู้ใดได้สูบบาดาลผู้ใดมันกิน
ไปทางไหนต่อ
ทึกผมมุมบน คู่หนึ่งเรียกตัวนะสีดำ
เฮ้ย
ตอนนี้เขาก็ซับยาแล้วเนาะพี่น้อง พอดพวกเสือได้อยู่กำนะจะไปขวกเนาะ บ้านนี้ก็สิไปหากินหมักแดงผู้ ต้นทั้งเทิงผู้เห็นไข่มดแดงก็สิแหย่น้ำเนาะ ไข่แดงเด้อ ไข่แดง หลังจากที่เลาะไปเลาะมาเนาะพี่น้องมาเจอหางมดแดงหางเดียวเนี่ย ก็น่าจะมีอยู่ไข่ มีสูงๆหน่อยสิดอก ลอย โอ้เหี่ยวไปแล้ว อังเดียวให้บอยลาวไปเขย่าให้ มันชุงแหละ เฮาเตี้ย
โอ้ลงมาละพี่น้อง
หันพังทลายรถเฮ้ย มีไข่อยู่เนาะพี่น้อง
อ๋อจ้ะ
เหี่ยเบิด มันต้องเอาพะแยงเนาะ หากินชั้นชุงว้า
โอ้มันยังบ่ได้เบิดเด้อ
มันอยู่อีกส่วนหนึ่งโอ้ลง หมดเลยถือกระตา โหดเลย
ได้อยู่แต่ว่า บ่หลายเลยตา
ป้าพุ่นน่ะ เหียลงแถวๆแล้วกระตาอีกสิ <laughs> แล้วกระตาอีกสิความ คันแหย่ค่ะบุแดงเลย คันแบบ กระเจ้าแย่กระเจ้าแย่เขาเอาไอ้สุลง ก็ได้ลายก็อยู่กินอยู่ได้
อยู่กินเด้อ
นี่พอดีเขาอยู่กินเลยเด็ ได้สำนีหนึ่งพี่น้อง
โอ้ ไว้แล้วนะหมดแดงครบ
ไว้เวลาพอนะ
เด้อ
หมดครบ เจ็บขนาดเลยโห
ไว้
บ้านเขาถั่วละ20 บาท เลาะไปต่อเนาะพี่น้อง จะมีมือกล้องเนาะให้บอลาวเพิ่นเมือก่อน หัวเพิ่นแดด สิไปเอ็นเพิ่นเมื่อไปเอ็น ยอเสาเถียง เทียงที่แม่เพิ่น สั่งเสาก็จะมายึดให้แล้วพี่น้อง เชียดบนยึดลมให้แล้วเนาะ เขาก็หลอกไป ก็น้ำไม่ไหล งัวกินบัด แมงกองเหยื่อเขายังบ่ได้เอามาข่วย เลาะไปเผื่อเห็นหางมันอีกเนาะ จะได้ตื่มกัน เหมาะกินเล่นๆก็แซ่บดีอยู่ได้ ด่างแห้ง แห้งเขาก็เลย กินก็บ่แซ่บดอกพี่น้องมันแห้งโพดเนาะเขาบ่มักกิน แข็ง นี่ ตอนนี้ก็มาเตียงแล้วพี่น้อง ยิบสิตาก็บ่เต็ม เฮ้ย ฉิดเอาแม่มันไปกินเมียงแล้วนี่ หลังจากที่เฮาบ่ได้เนาะพี่น้องเขาจะมาหาแม่มันต่อนี่พี่น้อง หังมันสิมาฮักเอาเลยเนาะ สิบุแย่พี่น้องฮักเอาเลย ไปกินเมี่ยงไปกระโดดบัดนี้ <laughs> เปลี่ยนแผนเลยนะ นี่น่าจะมีไข่อยู่หังนี่สองหังสามหัง หังอุดปุดอิดปิด เสียมือสวะใส่กระมังหลดเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะพี่น้องมันหนีไปเลยเนาะไข่เป็น มาเลยเนาะพี่น้อง <laughs> มีแต่ไข่รีบ เบอร์ น้อยอะไร แม่มันอันนี้ สิมาตำเมี่ยง ใบกระโดนมีภายในเคยกิน ตำมดแดงแล้วเอาใบกระโดนเมี่ยงพี่น้องแซ่บคือกันได้ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำหรับไปเนี่ยค่ะมดแดงก็บ่ได้แมงกองเหยื่อก็มาเบิ่งดูแมงกองเหยื่อ แมงกองเหยื่อก็ได้ สีแดงๆ ได้กำเดียวเนาะมีแต่แนวกำเดียวมานี่โอเคเด้อพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เนาะเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาพบพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ มีแต่แนวพอเอาเนาะ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย